พี่สาวเดินทางมาจากเขตสายไหมนะครับ ก็มาดูห้องน้ำสำเร็จรูปรุ่นบำบัดน้ำเสียในตัวจะเอาไว้บนชั้น 2 เพราะว่าที่บ้านน่ะน้ำท่วมทุกปีเลย แล้วถังแซทที่บ้านก็อืดกดน้ำไม่ลงปัญหาก็เลย ต้องหาห้องน้ำใหม่เพื่อที่จะไว้บนชั้น 2 จะเอาช่างมาทำก็หลายเงินเหมือนกัน ก็เลยมาดูห้องน้ำสำเร็จรูปที่ตั้งแล้วใช้งานได้เลย ต้องใช้รถเครนรถเฮียบขนาดใหญ่ห้องน้ำลอยขึ้นชั้น 2 แบบนี้เลยนะครับไปตั้งบนชั้น 2 ต่อน้ำดีเข้าต่อน้ำเสียออก ต่อน้ำเสียลงมาไว้กับร่องน้ำข้างหลังข้างบ้านเลย ไม่มีกลิ่นครับ ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายและดับกลิ่นเป็นระบบน้ำล้น ถังส้วมจะไม่เต็มครับ ไม่ต้องดูดส้วมเอาตั้งไว้ชั้น 2 สบายๆเลยครับ ปัญหาที่ประสบมาหลายปีนะครับสำหรับพื้นที่ที่กดน้ำถังส้วมถังแซทนะครับ แบบนี้เลยสะดวกสบายมากครับ สะดวกมีเวลามาดูสินค้าได้ที่ถนนอุทยานซอย 11 เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกครับผม เป็นรุ่นบำบัดน้ำเสียในตัว หรือจะเลือกเป็นรุ่นต่อตรงลงถังส้วมห้องน้ำเดียวห้องน้ำชุด 3 ห้องห้องน้ำชุด 4 ห้องห้องน้ำชุด 5 ห้องห้องน้ำชุด 10 ห้องมีให้เลือกมากมายครับผม โทรหรือ add LINE 0925414942 สิงห์ครับ บริษัทไลออนคิงไฟเบอร์การ์ด